สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภุสุคนเจ้าตอนนี้อยู่เชียงของเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
อยู่กับแม่น้ำโขงนี่ อันนี้เป็นหาดไคร้นะเจ้าตรงหาดไคร้เลย นี่ งามก็ งาม บรรยากาศยามแลงตีเชียงของนะเจ้าวัดหาดไคร้
อันเปิดยกไกลนะหนาว
โอ้ หลัง เจ้า อันนี้เป็นต้าปลาบึกเจ้า ปลาบึก ว่าจะลงไปดูก่อน ไกลสักกำกัน คือมันจะมีเจ้า นี่สาหร่ายไก่ เขาต้องไปทุบออก เป็นขี้ทรายเนี่ย ไก่แม่น้ำ
จำได้ยังอยู่ในป่าอยู่ในมาแล้ว
โอ้ย เดินขึ้นตะกี้เมื่อย บรรยากาศยามแลงที่เชียงของนะเจ้า นี่แม่น้ำโขง โอ้ย ฝั่งนู้นเป็น ประเทศลาวเจ้า ได้หลายก็แม่ กะขายก็
ขาย ขายเจ้าขาย
นี่มาดูไกลเจ้าโอ้ยเสียดายลงไปยากเหมาะ ไกลแม่น้ำโขงเจ้าพี่น้อง นี่นี่ นี่เจ้า ขายจะได้เจ้า
อันปกติเวลาเขา
อัน
อบแล้วเจ้ากิโลละ100เจ้า
ถ้าขายแบบสดเนี่ยถ้าเขาซื้อไปแยกกิน
<laughs> สดจะอี้บ่รู้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าคนจะซื้อกี่บาทเจ้า
อ๋อ เจ้า โอ้ เอาไก่นะเจ้า อันนี้ปอกเอาไก่น่ะ ลงไปลึกแต่
ก็จับเลยเด้อ
เป็นเจ นี่สดเจ้า ไก่
โอ้สะอาดดีนี่แพง
เออนะ สะอาดป่ะเป็นตะคือป่ะ อันนี้เราต้องไปเอ็งก็ตู้แผ่มกับเจ้า
นะ
อันนี้เราจะต้องเอาไปทุบขี้ทรายก่อน
เอาไปบุกนะ
หัวทุบแล้วก็
แล้วก็ล่าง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 มันเป็น
เออ
หนาวจังเลย
หนาวก็
หนาว
นี่มันแก่กะแม่
เจ้ามันแก่เจ้า
มันนี่คือแก่แล้ว
แก่กับแก่แล้วเป็นขี้เงี้ยเป็นทราย
อ๋อแต่ถ้าเป็นน้ำปุ้นหน้ามันไหลเชี่ยวกว่าจ้ะก็
เจ้า
อ๋อมันเชี่ยวกว่ามันจะดีกว่า
เป็นทราย แกพอแล้วไปแม่หนาวเอ้ย กูเขาก็มาใหม่
สาหร่ายไก่ เป็นของ
ลายน้ำโขง
สาหร่ายน้ำโขงจะเป็นของขึ้นชื่อของอำเภอเชียงของเขาเลยนะเจ้า
เจ้า ลงในมานี่
<laughs> น้องคนบ้านหลวง
เออ ป้ากันนึกว่าอีลานะว่าเล่นกันนะ เจ้า
พูดน่าอย่ามาดูแต่ว่าพูดอยู่ไกล
เจ้า นั่นเป็นลูกน้ำของอยู่แล้ว
เออครับ
คนบ้านหาใครเนี่ยนะ
แม่เหรอ
คนบ้านใหม่
ว่านั่นเดี๋ยวนี่นะมาเลยยังไง
เออมันเป็นขี้เงี้ย
นี่ไปซื้ออัน
นี่ใจแล้วมันเป็นขี้เงี้ย
บ่มีกุ้งบ่ครับเนี่ย
ฮะ
กุ้งบ่มีบ่
กุ้งมีกะ
กุ้งถ้าน้ำน้องแดงก็มันจะมีกุ้ง
น้ำโขงเนาะ
เดี๋ยวมันน้ำบนน้องเนาะ
ไหนขอพ่อได้เจ้าแม่ได้ลายก่อน
นะ
สักคืน อีกเหรอ
เขาเที่ยงอะไรกันมา
เอ๊ะออกใช้ซ่าก่อน ออกใช้ซ่า
อันนี้ขายจังไหนครับ
อ๋อน้องมันได้หลายบ่หลายบ่หู้นี่ นี่แกงสดๆนั่นน่ะเนี่ย
ไก่สดๆเลยเจ้า
ไก่สดๆอันเดียวเขาจะใส่
เราจะต้องไปทุบที่ทรายสักหน่อยเนาะ
แต่นี่อันเขาเอาแล้วก็ล่างเอาแล้วก็ล่างเลย เอาแล้วก็ล่างเอาแล้วก็ล่าง
แม่ขายสักร้อยได้ก็เจ้า ลงสัก100นะ เนาะ เนาะพอหรอ
เดี๋ยวก่อนล่างก่อนเนาะ
เจ้าได้หมด
โอ้ ของหาซ่าก่อน
วันนี้หาตีสดๆเจ้า
เอา
หาซื้อไก่กันเจ้า จะลงก็ว่าเปียะน้ำ
เรียกกันนะหรอ ถ้าจูบใส่มอนแด
เอาอันเพศยาย
ละ
เอาอันเพศได้ทราบไหมเนี่ยมันจะค่ำแล้ว
ละ ไม่ใช่บ้านเราอ่ะ
ลองใส่สักหน่อยเจ้า เนาะ
เอาสีใส่หน่อยนึง
มันได้ใส่กันเสียเตี้ยล้างมาได้ไหม
อันนี้ละอันนี้ไม่ทราบไม่ใช่ค่ะ
อันนี้สดๆเลยเจ้าขึ้นมา
เจ้าอันนี้ใส่แล้วเอินของนั่นของเขา
เออ ใช่
<laughs>
ก็น้องก็บอกว่าเนาะ อ๋อ
ละเอาถุงยางมามันเลยโลถุงมาหมดเลยได้ถุงแม่น่ะ
อันของจะได้เป็นหน้านี่บ่มีอย่างสักอย่างนี่ ถุงยางกับเจียมไว้
กับโมโหจะขายเนาะ
เชื่อบ่
<laughs> ลูกเนี่ยมาก็มันหลวง
มันหลวงเจ้า
นางเอากี่บาทน่ะลูก
มาสัก100อ่ะ100อ่ะมาต่อ
ร้อย อ๋อก่อนนะมีก่อนนะร้อย ขอขายปั้นเจ้าบานเนี่ย
มีกา20 บาทเขาขายหน่อยเดียวนะ ถ้าเป็นกิโลเขาขาย120นะ
อัน
ละกิโลน่ะ
ของเจ้าบาท
ขาย 120
ของเป็นลูกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อันนี้จังหวัดกะขอเลิกแล้วน้ำ
ไปกี่ปั้นแล้วนี่
สอง
ปั้นตัวได้นั่นน่ะ
ปั้นแต่ได้เจ้า ราคาปั้นท้ากี่บาทนี่
พอแล้ว เออพอ
ปันใหญ่มีปันน้อยมีเนาะ ป้าว่าเล่นว่าขายเจ้าอีนี่
เออมันปั้นนั่นน้อย
ฉันนึกว่าอีลา ลาเอาของมอนมาแหมปุ่นอ่ะ พอเด้อ ของได้ของตัว
ออกมาได้ยัง
อันนอนนะอันนั่งนะอันมาใจอันนอนเออนะนะนะ
เนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
เออน่ะอันนั้นก็มันจะนั่งแล้วนั่นน่ะ
เออนะ เออ
สอง
เดี๋ยวพอกัน เอออีผมอีแม่ท่านจะมาที่ย้ายกัน
โอกา
พอแล้วพอแล้ว ในถุงเมียว
กะ
เออนั่นน่ะ
เออก็ได้อันใหญ่กว่านะ
เออน้อง
เออนอนเออนอนน่ะ
เนาะ
นั่นลงไปเลิกเนาะ
อันนั้นเป็นรูดหนาวอ่ะมันมาใครรูดหนาวเนาะ
อืมพอแล้วเดี๋ยวมีไปลงไปน้ำลึกเสียวหน่อยยาย
เขียวกาเขาก็จะ
มันลงไปก็หายไปไหนบ่ฮู้นั่น
ตายอ่องแล้ว
อ๋อรู้เนี่ยเนาะ แต่ก่อนแม่ปัวยังโค้นน่ะเพิ่นเออแม่เพิ่นมาโลกให้น่ะอ๋อ
สามปั้นได้กี่ปั้นละกี่
เป็นมะหินเลยกะ
ว่าปาติกาเอาเอีย
กลัวจะได้กินนะยายนั่นมาปุ๊บไปปุ๊บเป็นมะหินน่ะ
บ่มีรับรองบ่มีเนอะนี่น่ะเป็นมีเป็นอย่างเนี่ย
แต่เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวพาไปปุ๊บฝนตก
เราถงยางมากะละ พี่อย่าเนาะเอาเมียเรานอนร้อยเนาะ
แต่ก็เฮียมัมพอเหรอ
ตายแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เจ้า
อัน
เห็มน้อยน่ะพังหลานว่าเอาเห็มน้อยน่ะ
อ๋อไอ้ตายดูยาของเด้อฮะ ยาแกอย่าไปเกี่ยวยาขำ
ตายละตายละ เดี๋ยวไปปุ๊บกว่าง
มีสี่ห้าคน บ้านน่ะ
เจ้า เจียวแรงนี่บอกแม่เนาะ
สี่ห้าคน ยาย
กินสดๆเลย
เดี๋ยวสดๆเนาะ
ไก่ นี่
ฮะอันลาบใบกิ่วใส่ยาคาเด้
เออน่ะมาละมาละ
คาใส่ยา ลาถุงยางเมี่ยวในถุงมอนนั่นน่ะ
ย่างเขามีเนาะ
พี่ในถุงแม่ตึกมี
เขามาแอวเนี่ยเขาไม่ได้เอาอย่างมาของย่างเขา
เอาตั้งเหนียมาอีพอดอกไม้อี
เออ
เจ้า
บ้านหลวง
บ้านหลวงก็บ้านหลวงบ้านหลวง
ไกลก็ไกลนะ
นี่ปีก็บ้านหลวง บ้านหลวงเคยไปก็กล้าไปแอว
ไปกะ อกลายไปกันนี่
โอ้ น่ะเอาไปหยะไปพาเขา
ลายอะไรละลายเนาะ <laughs> ลายเลยเนาะ <laughs> เข้าใจขายกันเจือน่ะเนี่ยนะ
เขาซื้อเจอกับปั้นเช้าบาท เขามา
เอาแม่มาเอานะ
อ้าว อะไรให้แม่เขาให้แม่มัน
เอาให้ เดี๋ยวสตางค์ให้นะเจ้าโอ้
เจ้า
อ้าวอันนี้เป็นร้านก็เป็นลูก
ยลงไปไม้ก่อนนี่หรือว่าพอแล้ว
ฮะ
ฮะจะลงไปหาแฮมก็เจ้า
นั่งคอย้ายเนี่ย
ยายบอกไปแล้วจ้ายายหนาวแล้วยายจะ
ก็บอกว่า
แล้วกี่ก็ลง
เอามีอีกกับปอละเอาแกงนะ
เอามาพอกินเนาะ ได้กินเหียข้าวได้ขายเหียน้อยบ่ละเนาะ
ปอละวันหกวันให้กับว่ากันใหม่
เจ้า โอ้ย
เอาไปหยาก่อน
ใหม่ๆสดๆนะนี่นะเนาะ
ไปบ้าน
เจ้านี่สดแต่เลย
สดๆแต่เลยพอเด้อ
ออกจากน้ำโขงมาใหม่ๆ
เอามาตั้งหอนึง
มันไปสอบอะไรของคนนึงนะ แกงเจียว
ได้มาก็แบ่งอันเยอะอันแยะเจ้าปันตีปันน้องเนาะ
ปันกันเนาะปันกันไป เอาไว้มาปัน
แบ่งตีแบ่งน้องกิน
แบ่งกันกิน
ปันกันกินคนละเล็กคนละน้อยเจ้าเนาะ
อืม
หมกไว้คนละคาบก็พอแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีนะเจ้า หากชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แรงนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า
ไปแยกยายมอนไปฝากพี่ฝากน้องเด้อ
ฝากกันเนาะ
ถึงงานจะโอ้ยเสียงเพลงเนาะ
เพลงม่วนก่อน
นี่ไก่เจ้า
เนาะ
เจียวไก่ ไก่สดๆจากแม่น้ำโขงเลยเจ้า
เจียวไก่